มาละ
ดีไอ้เหี้ย
ทุกสิ่งดังใจ
เฮ้ยเหี้ยตก
คุยเลยยัดแม่มึงคุยเลยมึงคุยเนาะคุยเนาะ
ปรารถนา หากเมื่อถึงเวลาหลับตาและกลั้นใจ
โอ้พี่ ตก
ทำให้
เบอร์แล้ว
ในช่วงเวลาที่ดาวตก ฉันจึงไม่เคยได้ลืมตา มันกำลังภาวนาหลับตาลงเพื่ออธิษฐานให้เธอคืนกลับ เพราะเธอไม่กลับ
ขี้ขาดสวย
พี่ตายได้ไงวะตอนนั้นอะ
มันมาบุก
มันไม่คงมาบุกไป
โอเคเดี๋ยวพี่กลับไปดูย้อนหลังเลยก็ได้ เฮ้ยขอท้องดิ เฮ้ยไป เฮ้ยเล่นแบบขี้ขาดดีกว่าไป รู้จักไหมวิธีคนขี้ขาดอะ
คนขี้ขาด เนี่ยเกมตาหนึ่งก็20 นาทีแล้วเนี่ยเริ่มอัดเนี่ยฮะ
เออว่ะก็จริง แต่มันจะถึง20 นาทีหรือเปล่าเราจะรอดถึงตอนนั้นหรือเปล่า
เล่นเกมเดียวก็พอวะ
เนี่ยแม่อยู่ข้างหลังเนี่ยได้อยู่เนี่ย นี่ <laughs> กูปิดเลยแล้วก็แอบอยู่อย่างนี้ทั้งเกมอ่ะ มา
แล้วแต่เจ้าของ
มันมาเหลืองมาเหลืองมา
เหลืองมาเหรอ
อ๋อเอ๊ะ
มันไก่ด้วยมันไก่
อ๋อมีคาถา มีคาถาฮัลโหล
อ้าวมีคาถาให้มีคาถาว่ะ อ้าวโง่ตกลงไป เฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์เฟี้ยวแล้วเหรอเฟี้ยวนะเหรอ
แลกชีวิตดีกว่า ต้องเชื่อพี่ตีไม่ดู
อืม
ตีไม่ดูนะ
เฮ้ยมันไม่ตกอ่ะ มันโปรแล้วน่ะ
ตีไม่ดู
อืม
ตีไม่ดูนะ
เฮ้ยมันไม่ตกอ่ะ มันโปรแล้วน่ะ
เล่นไม่ดีโทษโป โทษโปโทษคนสร้าง
ตาย นี่ไงโอ้ยขอบคุณมากเพชร3ก้อนเฮ้ยไปบุกฐานมันบุกฐานเหลืองบุกฐานเหลืองมึงมาบุกแล้วก่อนเลย เอเลนอยู่ไหนล่ะน้อง
มีคาถา มีคาถาอยากได้เอเลนคืน
เออมาบุกกันเนี่ยเอเลนอยู่ไหนน้องเนี่ยพี่ต่อให้เลยเนี่ยคุยอะไรมาดิ ก็มาดิครับก็มาดิ เฮ้ยเหี้ย
ชอบไหมเฮ้ย คุณกระบวง
แกการแล้วจ้า
เอ๊ะฝั่งนี้ไม่มีใครเอาเลยอะ
ไหนวะ
ใจเย็นพี่ เฮ้ยพี่มึงไปเลยเหรอพี่
ไปเลยเนี่ยเอาสีเขียวมาว่ะ ตุ๋ยแม่ง ก็ตุ๋ยแม่งเลยเรียบร้อย
มันไปเลย
อ๋อสีเหลืองมันแตกไปแล้วสีเหลืองมันแตกพ่ายไปแล้ว เอ้ามีหลุมอยู่ตรงนี้ กูเดินไม่ดูหลุมเลย
ตกหลุมรักเมียสาวตกหลุมรักเมียสาว
ตกหลุมรัก ตกหลุมรักนายล่าไททันเลย
ไอ้เหี้ย <laughs> จบละ เอเลนอยู่ไหนอะอ๋อ พี่ลืมไปเอเลนมันไปอยู่ในเกมเกมหนึ่งเว้ยที่มันเอากระทะไล่ฟาดอ่ะ
อ๋อพี่มึงดัดเกมให้กูเล่นเหรอวะ
เดี๋ยวได้ emerald มาก emerald อยู่ตรงกลางใช่ไหม เอ้ากูโง่ตกเองอีกไอ้เหี้ย
เอาบล็อกมาแทนบล็อกมาแทนเอาบล็อกมา
ไอ้เหี้ยคือจะมีสักรอบไหมที่กูไม่ตกเนี่ย
มันมานะ
ช่างมันช่างมันไปตรงกลางไปตรงกลาง
สีแดงพี่สีแดง
<laughs> ไปเลยน้อง
ไอ้ยี่มันชุดเหล็ก
ทั้งตัวเลยปะ
มันหาเพชรด้วยพี่ โอ้กูตาย
เฮ้ยไม่เห็นมันไม่เห็นพี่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 ไหม
ตัวกูมืด เย้ย
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วไปแล้วไปแล้วไอพี่ได้ดาบเพชรละจริงๆละ
หืม
เออมึงรอบไปยาวๆทางตัวอะแล้วมึงต้องตีมันให้ตกเลยมึงต้องแลกชีวิต
เอ้ยใครก็ได้ต่อทางช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้เกือบตก
ต่อช่วยไม่ได้
มัน
ไปทำแดง
อะไรวะเนี่ยชุลมุนอะไรกันตรงกลางวะเนี่ย มันจะไปไหนนะฮะเอามีคนโง่ตกลงไปแล้ว
เรียบร้อยแลกชีวิต
ชุดเพชรนี่มันต้องใช้อะไรแลกอ่ะ
เอมาลอ28ก่อน
กับมาดิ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 เอาดิสัตว์เอาดิเอาดิเอาดิตายนะเรียบร้อยแตก อุ้ย emerald 12เลยเหรอ อุ้ย emerald 12เลย
แจกดาบเพชรพี่แจกดาบเพชร
จะแจกดาบเพชรใช่ไหม
แจกดาบเพชรพี่แจกดาบเพชร
ได้ได้เดี๋ยวพี่ซื้อดาบเพชรให้เนี่ยเอาดาบเพชรไปไล่กระทืบเลยเนี่ยไปเลยเนี่ยดาบเพชรที่ใส่ในกล่องนะ
เออ ใครสนวะผมวิ่ง
เพชร12ก้อน
เฮ้ยมี diamond ไหมขอ diamond หน่อย
ผมวิ่งเก็บ emerald อย่างเดียว emerald 4 อัน
มีขอ diamond หน่อยแทนขอ diamond หน่อยแทนมี diamond ไหม
มา จะไปทำก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
ไปทำก่อนเลย
มาดิสัตว์มาดิ ส้นตีนกูเหมือน Shopee อ่ะที่พร้อมส่งฟรีถึงหน้ามึงอ่ะ
มันยังไม่
<laughs>
อะไรนะ
พี่มึงตกอ่ะ มึงตกเองเฉยเลย
ยังโง่ตกเองเฉยเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยสีแดงมา
สีแดงไหนอยู่ไหน
สีแดงตรงฐานเราแล้วพี่
ได้ได้พี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
หนีมัน
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
กลัวบารมีมันกลัวบารมี
มันหนีมันหนี
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย ไม่น่ากลัวตรงเนี้ย diamond เอเกาะเหล็กต้องใช้ diamond เท่าไหร่
พี่ทำดาบเพชรตกใช่ไหม
หื
มันมาแล้วมันมา แล้วมันมาแล้ว
ให้มันมาให้มันมาให้มันมาเลยให้มันมา อันแน่สวัสดีเพื่อน <laughs> วัยรุ่นเมกาสัตว์ เออไปเลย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 
สองตัวเลย
ไปไปไปบุกบุก ตกไปแล้วหนึ่งตกไปแล้วหนึ่งตกไปแล้วหนึ่ง
โอ้พี่ผมตก
โอ้จบแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังจะไปช่วย
เออจบแล้ว ก็มาดิ
ดองพี่
ก็มาดิมีเพชรเอ้าแล้วมันโง่ตกลงไปเองอ่ะ เอ้ยช่วยเร็ว
เชียร์พี่ผมตก
คุยอะไรคุยอะไรก็มาดิคุยอะไรก็มาดิ
กำลังเสริม ดาบหนึ่งพอ
มาดิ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  สีแดงแตกใช่ไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
โอเคได้
เออ ตีแต่ละ
เอาไงวะฮะ เนี่ยแน่จริงเนี่ยมาดิเนี่ย แน่จริงมาดิเนี่ยขึ้นมาต่อตัวขึ้นมา
ไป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 เออ
ไปเลยบุกเลยนะ3 2 1
พี่ตัวไม่พี่ก่อน
ไปไหนละไอ้นี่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 
เอาพี่ผมตกใครตัดทาง ตก
ข้ามัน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 
พี่ผมตกอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยไม่ตายวะเออสวย
ผมโดนตัดทางสวย แล้วพี่ผมกำลังจะไปช่วยพี่ผมโดนตัดทาง
ดีว่ะ ดีจริงๆ
MVP เป็น
ว้าวขึ้นแท่นขึ้นแท่น
แล้ว
เย้ขึ้นแท่นมาขึ้นแท่นนะรอเลยครับรอเลยครับรอเลย อยากได้ emerald อ่ะตรงกลางนี่เหรอ
อะไรมึง
<laughs> ของรักของข้า
ของรักของข้า
ของรักของข้า เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมาสีเขียวมาคุยอะไรดาบเพชรอะดาบเพชรอะเอาดิ เฮ้ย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  มันตีแรงมากมันตีแรงมากมันตีแรงมากไอ้ชิ้นนี้ตีแรงมาก
ก็ไม่มีเกาะอ่ะก็มันไม่มีเกาะ ใครมา
พ่อออกมา
อยากได้เกาะอยากได้เกาะอยากได้เกาะตอน
พี่เอา emerald ไปสามอัน
เฮ้ยมา
นั้น
emerald ไหน emerald นี่มันเพชรไม่ใช่เหรอ
ก็โยนไปแล้ว emerald สามอัน
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคดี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 
ไปได้ไหม
มาเก็บ ได้ไหมอุ้ย
ถล่ม
สีฟ้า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 มันเล่นกูละ อะไรแล้ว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 ก็มาดิเฮ้ย
พี่ผมขอ emerald ในกล่องนะจะไปลอยสีฟ้า
ได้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 อ่ะพี่ให้แล้วกัน
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเกินไป
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เชี่ยมาโอ้โห
มาแล้วข้ามาพร้อมกระดาษเพชร
สีฟ้ามานะสีฟ้ามา
อะไรเอิร์ธตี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 
เฮ้ยพี่กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วย อย่าไปโล
ไป
เออสวย
ไปพี่จังหวะนี้แหละมันไม่มีดาบเราต้องไปถล่มมาแล้ว
ได้บอเบเกอร์ยังบอเบเกอร์ยัง
ได้ได้ได้
ได้แล้วได้แล้วตีตีตี
ตาม ทำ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 
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ต่อทางก่อน
มือลื่นอ่ะ
อย่าเดินตกเดี๋ยวเดินโง่ตกเด็ดขาดเลยเนี่ย
ไม่โง่
พี่ รอเตรียมตัวชาร์จสีฟ้าเลยมันก็ไปบ้านเราเหมือนกัน
ใช่ปะ สีแดงแตกสีแดงแตกกูก็เล่นมึงได้เหมือนกัน ขุดดิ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 ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้เชี่ย สวย สวยสวยสวยไปไปไป มันมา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  เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เอ้ยสวัสดีเพื่อน พี่มันไปแล้วพี่ทำอะไรกันอยู่ฮะ กำลังช้อปปิ้งของ
มันโดนพี่ยิงตกว่ะ เอ้าแทนตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเมื่อกี้มันมาพี่นั่งช้อปปิ้งของกันอยู่
พี่กำลังยิงธนูใส่มันเลย
พี่เหลือเราก็สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า
พี่ ฐานอะไรฐานเราไม่อยู่นี่แล้วมันอยู่ข้างหน้าสองตัว
โอ้ชิตโอ้ชิต สวัสดีครับ กูแค่แวะมา <laughs> กูแค่แวะมาเยี่ยมเยียนเฉยๆกูแค่จากไป กูแค่แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วกูก็จากไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
มันตามตูดเลยมันตามตูด
ตามตูดใครตามพี่นะ
มันตามตูด มันตามตูดมาเลย
ตามพี่ปะ
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มันตีกันโคตร
กูจะโดนฆ่าแล้วพี่กูจะโดนฆ่าแล้วพี่
ชิบหายละ ขาดแค่อันเดียวแล้วกูต้องรีบกลับฐานให้เร็วที่สุด
เออ
โอเค โอเค
มันตามอยู่ติดๆเลยเอิร์ธกลับไปสวน
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
นี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยตก
คุยเลยยัดแม่มึงคุยเลยมึงคุยแล้วคุยแล้ว
โอ้พี่ชุดตบเบอร์แล้ว
เออสวยอุ้ยเลือดเหลือครึ่งหัวใจเอง
พี่ไปเลยพี่ผมดูให้
ฟ้าเหลือ สีฟ้าเหลือผู้หญิงกับ แล้วก็สีนั่นแหละ
กูไปแล้ว
มันตีกันไอ้นั่นแหละไอ้ดีม
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวนะเหรอ
ธนูแม่งย้อยอ่ะธนูมันไม่เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยพี่ไปซื้อดาบเหล็กดิ
พี่ ผมกดเยอะ
พี่ไปซื้อดาบเหล็กดิฮัลโหล
จับเด็กทำไมพี่ดาเพชร
อ๋อเออเนาะ
ไอ้เหี้ยดูแบ่งทองก็ได้คุณทุเรศเลยอ่ะจะไปหรือเปล่า
ปัดขวายิงเพื่อหวังผลไม่โดนด้วย
เฮ้ยพี่ยิงดิ
ยิงดี
พี่ดีมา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 ซ้ายดีมาซ้าย
ได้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 
กลับพี่กลับไปเอา diamond แล้วเอาไปแล้วไปเอาพี่บล็อกแล้วไปเอา TNT อันเนี้ยแล้วไปเอา TNT knockback อะ
ได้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  TNT knockback ใช่ไหม
พี่
ไอ้
เอา ไอ้เหี้ยพี่ตก เอ้ยพี่
แล้วดูดิไอ้สองคนนี้แม่งเป็นเพื่อนกันอ่ะโอ้โห เนี่ยมันเป็นเพื่อนกันเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย
แต่ผม
เอ้า
เอาโง่
เอ้า
อะไรวะ
เอ้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
งงอะ